เด็กอายุ 23 ปีนะคะ เป็นลูกจ้างทำงานก่อสร้าง สามารถออกรถกระบะขับได้หรือเปล่านะคะ ต้องบอกเลยว่าเคสนี้เนี่ยน้องนุเนี่ยอายุเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้นเอง แล้วก็เจอพี่หน่อยมาเนี่ยจากช่องทาง YouTube แค่นี้น้องนุเจอพี่หน่อยจาก YouTube ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ทำยังไงนะถึงไปเจอแบบเมื่อกี้นี้
คือมีคนแชร์มาอีกต่อหนึ่งครับ
อ่าฮะ
แล้วผมเข้าไปดูครับ
แล้วพอไปดูพี่หน่อยปุ๊บเป็นยังไงอ่ะ
คือแบบผมเลยทักมาทางเฟซก่อนครับ จะมาถามก่อน
คืออยากจะได้รถอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อยากมีรถใช้งานอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็เลยทักมาถาม
ใช่ครับ
แล้วพอทักมาถามเนี่ยต้องบอกว่าเคสเนี้ยน้องนุเนี่ยทักมาถามพี่หน่อยพี่หน่อยก็ให้คำแนะนำว่าอายุน้อยต้องทำแบบไหนทำยังไงถูกไหมคะนุก็โอเคพี่เดี๋ยวผมขอขับไปคุยกับที่บ้านก่อน
ใช่ครับ ครับ
แล้วนุก็หายไปประมาณ 2-3 วันใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วน้องก็ตัดสินใจ ทักพี่หน่อยโทรหาพี่หน่อยบอกพี่หน่อยเดี๋ยวผมเข้าไป
ครับ
ถูกไหมคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เคสน้องกันนะคะลองมาให้ถามน้องดูว่าเคสเนี้ยนุทำอาชีพเนี่ยทำอะไรอยู่ที่ไหนนะคะเคสเนี้ยนุเป็นลูกจ้างทำอะไรอยู่
ใช่ครับ คือทำก่อสร้างครับต่อเติมครับ
ทำก่อสร้างต่อเติมเป็นแค่ลูกจ้างถูกไหมไม่ใช่ผู้รับเหมาเอง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมคะต่อเติมอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ไซน้อยครับ
อยู่ไซน้อยตอนนี้หน้างานอยู่ไซน้อยใช่ไหมคะน้องอายุเพียง23
ครับ
ปีเป็นลูกจ้างได้รายวัน
ใช่ครับ
วันเท่าไหร่
วันละ600ครับ
วันละ600เท่านั้นเองด้วยนะคะถ้าลูกค้าคุณดูคลิปนะคุณเป็นกรรมกรก่อสร้างลูกจ้างรายวันรับเงินสดได้วันละ400-500แต่มีฝันว่าอยากจะออกรถสักคันหนึ่งทำได้หรือเปล่าไม่มีเอกสารอะไรเลยลองโทรมาปรึกษาพี่หน่อยดูก่อนเคสนี้นุมาหาพี่หน่อยอ่ะนุเอาเอกสารอะไรมาให้พี่บ้าง
ครับ ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
ครับ
มีบัตรประชาชน
ครับ
กับทะเบียนบ้าน
ใช่ครับ
นอกนั้นเอกสารอย่างอื่น
พี่หน่อยจัดการให้หมดเลยครับ
พี่หน่อยจัดการให้หมดเลยถูกไหมคะต้องบอกเลยค่ะว่าทุกเคสมันมีทางออกแต่ของนุเองนุโชคดีตรงที่นุไม่เคยไปยื่นอะไรมาก่อน
ครับ ครับ
มีไปยื่นอะไรมาก่อนมาหาพี่ไหม
ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่เคยยื่นอะไรเลยไม่เคยทำเครดิตอะไรเลยคือใสๆมีแค่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านหนังสือรับรองไม่มีสลิปเงินเดือนไม่มีเพราะเป็นแค่ลูกจ้างรายวันก่อสร้างเท่านั้นเองแต่ต้องบอกว่าเคสนี้น้องอายุเพียงแค่23
ครับ ครับ
ปีนะคะสาเหตุที่มันผ่านได้เพราะว่าเราเอาคุณแม่
ใช่ครับ
มาช่วยค้ำประกันให้อีกทีหนึ่งใช่ไหมคะหากลูกค้าที่คุณอายุน้อยอายุต่ำกว่า26
ครับ
ปีแล้วคุณอยากจะได้รถใช้งานสักคันหนึ่งทำอาชีพแบบนี้อยู่พี่หน่อยแนะนำให้เอาผู้ปกครองคุณพ่อหรือคุณแม่มาเซ็นค้ำประกันก็สามารถผ่านได้เหมือนกันและที่สำคัญก็คือเคสเนี้ยแม่หนูทำอาชีพอะไร
ก่อสร้างเหมือนกันครับ
ก่อสร้างเหมือนกันเลยคือครอบครัวก็คือก่อสร้างมาตลอดถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
คุณแม่เองก็เป็นลูกจ้าง
ครับ
อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่อยุธยาครับ
อยู่อยุธยาใช่ไหมคะเคสนี้คุณแม่ก็เป็นลูกจ้างกรรมกรก่อสร้างได้เป็นรายวันเหมือนกันอยู่อยุธยาก็ขับรถมาช่วยเซ็นค้ำประกันให้ลูกไม่มีเอกสารอะไรมาเลยเหมือนกันเท่ากับคนซื้อคนค้ำเนี่ยมีมาแค่บัตรประชาชนกับทะเบียนบ้าน
ครับ ใช่ครับ
เท่านั้นเอง
ครับ
พี่หน่อยถามนิดนึงหนูคิดไหมว่าตัวหนูจะได้รถใช้อ่ะ
ไม่คิดเลยครับพี่
จริงเหรอ
ครับ
ทำไมถึงไม่คิดอ่ะ
ผมไปถามมาแต่ละที่เขาก็บอกว่าถ้าไม่มีสลิปเงินเดือนไม่มีอะไรก็ไม่ได้ครับ ใช่ครับ
คือนุไปถามมาแล้วอ๋อเคสนี้น้องไปถามมาหลายๆที่แล้วไปมาเขาก็บอกไม่ได้หรอกไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
อายุก็น้อยแบบประชาชนทะเบียนบ้านมีแค่2อย่าง
ครับ
ให้ไปหาหนังสือรับรองมาให้ไปหาสลิปมา
ไม่ ไม่มี
เราก็ไม่มีเพราะว่านุไม่ได้ทำงานบริษัทเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะคุณลองดูนะเคสนี้ที่นุมายืนอยู่กับพี่หน่อยตรงเนี้ยพี่หน่อยจ้างนุมาป่ะ
ครับ ไม่ครับ
นุเป็นนายหน้าป่ะ
ไม่ครับ
และดีใจไหมวันนี้ได้รับรถ
ดีใจครับ
ดีใจใช่ป่ะอายุเพียงแค่23ปีได้ออกรีโวปี18สวยๆต้องบอกว่ามันเกินฝันมากๆเลยค่ะถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองโทรปรึกษาพี่หน่อยดูก่อนเคสนี้นุเองนุก็เชื่อพี่หน่อยนุให้ความสำคัญโทรมาปรึกษาโทรมาเอาข้อมูลพี่หน่อยแนะนำอะไรนุทำตามทุกอย่างจนสุดท้ายวันนี้เราช่วยกันจนผ่านจนได้รับรถและที่สำคัญเงินดาวก็ไม่ได้สูงถูกไหมคะถ้าเปรียบเทียบกับอายุแค่นี้ถูกไหมเรามีรถคันแรกแล้วจากประสบการณ์ลูกค้าเลยค่ะโดยตรงถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่ทำอาชีพแบบนี้แล้วคุณคิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้หรือเปล่าทำได้หรือเปล่านุยืนยันอยู่ตรงนี้หลักฐานยืนยันอยู่ตรงนี้ว่าสามารถทำได้จริงๆไม่ว่าคุณจะทำอะไรขออย่างเดียวค่ะอย่าไปยื่นที่ไหนมาก่อนอย่าไปติดแท็กซิ่งมาก่อนให้นึกถึงพี่หน่อยที่แรกและตัดสินใจเข้ามาหาพี่หน่อยรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังเพราะเคสเนี้ยหนูก็มาแบบไม่มีอะไรมาเลยถูกไหมคะแล้วก็ได้รถไปใช้เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปทุกคลิปเหมือนเดิมเลยค่ะให้หนูฝากนิดนึงว่าหนูมาซื้อรถกับพี่หน่อยเนี่ยหนูได้รับความประทับใจได้รับการดูแลเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ อืมสุดยอดเลยพี่ดีใจครับ
ดีใจปะดีใจยิ้มแก้มปริเลยนะ
ดีใจ <laughs>
หนูเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่สุดท้ายแล้วค่ะน้องก็ได้รถไปใช้จริงๆอยากให้ลูกค้าทุกๆท่านที่คุณมีปัญหาแบบนี้โทรมาปรึกษาค่ะเปิดใจดูก่อนค่ะกรรมกรก่อสร้างลูกจ้างรายวันไม่มีเอกสารอะไรเลยวันนี้ฝันเป็นจริงได้รับรถเรียบร้อยเต็นท์พี่หน่อยนะคะชื่อเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิตถ้าคุณมาไม่ถูกยังไงโทรหาพี่หน่อยได้เลยค่ะยินดีให้ข้อมูลยินดีช่วยเหลือเต็มที่แล้วก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เหมือนนุเองนุก็เจอจากคนที่แชร์ถูกไหมคะเราก็ได้มาเจอพี่หน่อยได้มาเป็นลูกค้ากันนั่นเองค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะต้องบอกว่าพี่หน่อยก็ยินดีมากๆที่จะส่งมอบรถนะคะโตโยต้ารีโวปี
ใช่ครับ
2018 ผ่อนเท่าไหร่นุ
8,000 กว่าบาทครับ
8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะต้องบอกเลยว่าได้รถสวยๆไปใช้จากไฟแนนซ์ง่ายๆนึกถึงรถนึกถึงพี่หน่อยนึกการจัดไฟแนนซ์ก็ให้นึกถึงพี่หน่อยสำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยและตัวนุขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ นะครับ
ค่ะ